วันนี้ เราจะมาซ่อมพื้นบ้านกันนะครับ
มาก
ช่วยกันคน ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่อง ATHI STUDIO นะครับ วันนี้ เราจะมาซ่อมพื้นบ้านกันนะครับ รายการไม่มีอะไรทำเหรอ รายการอะไรดีอ่ะ มันไม่มีรายการแล้วนะครับ <laughs> ใช่ เอาเป็นรายการไม่มีอะไรทำเหรอครับ <laughs>
แล้วก็ เอาน้ำใส่
น้ำใส่ครับ น้ำครับ แล้วก็ทำยังไงครับให้มันเข้ากันครับ เตรียมไม้ถูพื้นเลยนะครับ งานนี้บอกเลยว่ามีเละครับ โอเคครับ สุดท้ายเราก็ต้องใช้ตะเกียบครับ เพราะว่าช้อนมันลำบากครับ
จักเป็นจะแบบลงยากครับมันหูหน่อยแห้งมันแจบกันแห้งว่ะ เขาปูแบบสนิทกันมาก
Okay.
ชิดกันมาก
ช่วยกันคน
Okay.
ใส่น้ำเพิ่มครับซ่อมบ้านครับ
Okay.
บ้านเราได้ซ่อมบ่อยมาก
รายการซ่อมบ้านครับ ตอนนี้นะครับก็ผสมปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอากระดาษทิชชู่มากันนะครับ
แต่มันจะเข้าไหมนี่โอ้
มันไม่น่าเข้าครับถ้ารูมันจะเล็กขนาดนั้น
ดูสิ
โอ้
มันดูสิขยับไม่ได้เลยนะ
โอ้ โอ้ พระเจ้า